สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมมีเกม สนุกสนุกมาให้ทุกคนเลยนะครับ ชื่อเกมว่า Tom and Jerry Chase นะครับ เป็นเกม ทอมกับเจอรี่มาสู้กัน ไม่ใช่ไปสู้กัน เอ่อทอมจะจับเจอรี่ให้ได้นะครับ ปุ๊บ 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 ตัวอะไรอยู่ตรงเนี้ย จะเห็นจัง โอ้ ทำไมต้องมาหน้านี้ด้วย สงสัยอะไม่รู้ว่าทำไมต้องมีอย่างนี้ด้วย ทำไมกดทีไรมันต้องมีอย่างนี้ด้วย อืม ภารกิจ เออรับทั้งหมด ทำไมสงสัยว่าทำไมไม่รวมตรงนี้ด้วย อ้าย เก็บให้หมดสามร้อยเองเหรอ สามร้อยเองเหรอ ปึ๊บ กิจกรรม ล็อกอิน เจ็ดวัน ที่ <gasps> ผ่านมาเจ็ดวันแล้วเหรอ ร้านค้า ร้านค้า มีอะไรไหมไม่มีแล้วเนาะ เนาะ ร้านเดี๋ยวนะร้านค้ายังมี ไม่มีอะไรอ๋อดิ เหรียญทอง หนึ่ง ดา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  ตึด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 หลังจากเล่นเป็นแมวมานานก็ต้องเล่นเป็นหนูสักบ้าง โอ้โหเรียก พร้อมกันเลยไปแกบึบลงไปปึ๊บเรียกเลย อืม เออ เอา อะไรดีเอาตัวละครอะไรดี ราชาเจอรี่แล้วกันนะครับทุกคน เป็นสบทเลยเออ โอเคติดตัวคือ อ๋อจะเร็วขึ้นผักชีสเร็วขึ้นอ้าวอ่านยังไม่จบเลย รู้แต่ว่า รู้แต่ว่าผักชีส เร็วขึ้นนะครับรู้แค่นี้โหทุกคนมี skin หมดเลยยกเว้นผม เจอรี่แบล็ก โรบิน ฮูดเจอรี่ โรบินฮูดเจอรี่ เป็นอันนั้น เด่นตัวเด่น ไปห้องอเนกประสงค์กัน ห้องอเนกประสงค์สงสงสง เฮ้ย เจอแล้วดึงเจอแล้ว อีกพี่วาบ ฟึบ กระโดดขึ้นไป มีชีสไหมแถวๆเนี้ย ไม่มีเนาะ ไม่มีมั้ง จะฉันให้ได้สีเจ้าเหมียว ตื้อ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  ไม่รู้ว่าทำไมเขาจะมีข้างล่างไว้ทำไมนะ ปือปือดาตาดาตาดาตา มีห้องไหนที่ยังไม่ได้ดูบ้าง สำรวจชีส ห้องรับแขกก็มองเห็นได้ชัดแล้วทำไมเขาไม่ให้อะไรน่ะทำไมเออ อุ้ย จะไปดีไหม ขอไปอันนั้นก่อน ขอไปหาเจ้าแมวหน่อยขอไปหา เอ้า ห้องรับแขก โอเคห้องรับแขก ห้อง ปึ๊บผมเล่นเปียโนเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเจ้าเจ้า วูบปุ๊บ กึด โดนไปโดนไปโดนไปเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย อูอาอีมเฮ้ยเฮ้ยจะเดินทำไมผมจะเดินทำไม ไม่รู้ผมจะเดินทำไมเดี๋ยวเอาไปก่อนกินชีส อีม โอเค ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ งบ จุบ จุบ อืม เฮ้ยพักพลักพลัก โอ้ไปได้ดีเลยอะติดตัวเพื่อนช่วยด้วยอ่ะ เพื่อนแทบมาช่วย เพื่อนแทบ หืม อ่ะเร็วขึ้นไหมเฮ้ยเร็วขึ้นจริงด้วย จากเมื่อกี้ยังช้าตอนนี้เร็วขึ้นละ เพื่อนช่วยให้เร็วขึ้นเพื่อนมันเสร็จแล้วเพื่อน ไม่ต้องเพื่อนไม่ต้องช่วยก็ได้นะเพื่อน อ่ะ ฮะ ข้างบนห้องข้างบน เจ้าแมวเจ้าอะไรก็ไปโซนรู้แต่ว่าจะไป ห้องไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วับ ประตูไว้ ประกันตัว โอ้ปึ๊บ ปึ๊บ เข้าเลยเข้าเข้าเข้า เข้ารังหนูไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมีห้องไหนอีก นั่นไงห้องใต้หลังคา โอเค โอ้ระหว่างนี้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ตึงตึงตึงอ่ะอ่ะเพื่อนเราลงมาละเพื่อนเราลงมาละ อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน อยู่ไหนเนี่ย ตัวเนี้ย อ่ะ เอาไว้เนินทำไมเพื่อนเอาไว้ข้างล่างทำไมอ่ะ ไปทำอะไร มีห้องอเนกประสงค์อย่างเดียวเลยอ่ะห้องอเนกประสงค์สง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  วิ่งช้าจัง ช้ามาก ช้ามากวิ่งช้ามาก อุ้ย เฮ้ยตกใจ ตกใจ รีบวิ่งไปไม่รู้ว่ามันทำไมมันต้องอันนี้ด้วยนะ มันต้องแบบช้าๆอย่างดีด้วย ทำไมมันต้องแบบเข้าซูมเข้าไป เออเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยเอาเพื่อนไปไหนเรา เงบ คือ เดี๋ยวเข้ามาช่วยคนชีสเร็วถ้าจะชีส เฮ้ยตรงนี้ รู้แล้วไหน ไหนอะ เดี๋ยวเราแอบอย่างเนียนผมแอบอย่างเนียนเนียนโคตรโคตร เนียนจริงเนียนจริงมันใช้อันนี้ได้ไหม อ๋อแล้วอันนี้มันป้องกันตัว ป้องกันตัวมันจะช่วยได้ไงอ่ะเอาแล้วผมปิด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 ขอโทษเพื่อน ขอโทษ ผมขอโทษอุ้ยเฮ้ย ระเบิดกองไดนาไมต์ เจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยจะกระโปยโอ้ยช่วยด้วยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พวกช่วยด้วย เฮ้ยมี โอเคออกได้ ตูมดีโอ้ แล้วก็ผมก็อุตส่าห์อะไรด้วย กินก่อน เอา เอา ไม่ได้เป็นเอไม่ได้เข้าอันนั้นเลย แต่ไม่รู้ว่า เอส เอส นี่คืออะไร เอ็ม วี พี ก็คือเข้าใช่ไหม โอ้โหแล้วผมก็ไม่เข้าไปเมื่อกี้อะ ทำไมทำไมผมไม่เข้าไปตั้งแต่เมื่อกี้ ขยัน ทำไมช่วงนี้ผมขยันได้เยอะจัง ขยันได้เยอะจังอะ โร่มือไหวพริบดีกล้าหาญนี่น้อยกว่าขยันอีก ทุกรอบ ลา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  ลา อ้าวกดผิดกดผิด ล่าสมบัติกว่ากระจกเวทมนต์สามารถเอาได้ยังเอ้ามีสูตรด้วยเหรอ เหมือนกันใช่ไหม เหมือนกันแต่ตัวละครไม่เหมือน ตัวละครไม่เหมือนกัน ไม่ใช่ธรรมดาโอ้โหอันนี้ต้องหกสิบเอ้ยไม่ใช่หกเอ้ยศูนย์ พูดลิ้นรัวเลยเมื่อกี้ อืม ไปเอาของรางวัลที่กิจกรรมดีกว่า นี่ได้นี้เฮ้ยผมอยากได้ตัวนี้ ว้าว เป็นเจ้าทอมใช่ใช่ไหม เป็นเจ้าทอม อ่า โอเคทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกระริ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับในวันนี้บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย